ล มงคล
โน่น มึงเรียกอะไรไม่ได้มองไงหลังเวทีเมนทั้งนั้นเลยอ่ะ กูไม่รู้ว่าข้างหลังมีใครชื่อนายมงคลบ้างเปล่า มึงดีๆเดี๋ยวมันจะตามมึงกลับบ้านนะมงคลน่ะ
นะเถอะ ก็ดีแล้วนี่มันยิ่งง่วงๆอยู่นุ่นเนี่ย
จะได้มีเพื่อนช่วยขับรถ
ไม่ง่วงหรอก ไปตามหลวงพ่อก่อนไป
ตามมาทำไม
ให้ไปส่งหน้าวัดมั่ง
หลวงพ่อจำวัดไปแล้ว
ไม่กะ เลยมงคลนี่ที
มึงไปเรียกมันอ่ะ
ไม่มีหรอกเขาก็พูดไปงั้นแหละ ถ้ามีเดี๋ยวรถก็หนักเองแหละ
พูดเรื่อยพูดเรื่อยเลย เธอ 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 เธออยู่นี่เอ้า เธอนั่นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ดิไม่ใช่นะไม่ใช่นะออกไปนะไม่ใช่นะฉันชื่อใครอ่ะ ฉันชื่อใครเธอชื่อใครกินข้าวยังตาข้าวใจข้าวตาข้าวยังไม่กินน้องสนิม ไอ้แม่ไม่รู้นะแต่ว่าอยากรู้ว่าชื่ออะไร ฉันมาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ คือพวกกูต้องมาทนไฟฟังอะไรแบบนี้เหรอ ฮะกูถามจริง
นี่ตามึงเป็นอะไรอีกแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอาอีกแล้ว ไงทำให้ไม่ล้างมือไง ไม่ล้างมือแล้วก็ยี่ตามึงอ่ะ พี่
มันเอาไปจับอะไรมาวะนะ
ตับสิ่งปฏิกูลนะดิ
มาไอ้นั่นมันตาเจ็บมันไม่ล้างมือมันเอาไปจับอะไรมา
ฮะ
ควายสกปรก
ไม่รู้กูขอโทษเดี๋ยว
เสด็จพี่ต้องช่วยหม่อมฉันนะเพคะ
จัดการให้โถ
ได้มาหรือเปล่า
น่าสงสารเจ้าเอ้ย
โอ้โหฮี่เบาเหลือเกินนะตัวเนี้ย เอาทำ พี่เหมือนตัวเก่า น่ารักจะจุ๋มจิ๋ม
ทำไม
เราเนี่ยฮี่เบาแสดงว่าฮี่เด็ก
ฮีเด็กฮีเบา
ฮี่เด็กขี้เบา
และฮีตัวเก่าอ่ะ เขาเรียกว่า
ผู้ใหญ่แล้ว
เขาเรียก
ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่แล้ว
ว่าม้าแก่
มาโต
มาแก
ผู้ใหญ่ไม่แก่ผู้ใหญ่เฉย
อ๋อฮีผู้ใหญ่
แล้วถ้าเกิดแก่ต้องยังไง
โอ้
มันไม่ค่อยมีแรงดันละ
เขามีแรงดันด้วย
ไม่ค่อยมีแรงร้อง
ก็ดันเสียงไงไม่มีแรงดันเสียงพี่ว่าไง ไอ้นี่
ได้มาหรือเปล่าพานอ่ะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยพานทอง
มาทอง
ไอ้เปียกเอง
เปียกไหนวะ
มงคล เปียกไงที่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะ ยิ้มหวานหวานอ่ะ มงคล มงคล
โน่น มึงเรียกอะไรไม่ได้มองไงหลังเวทีเมนทั้งนั้นเลยอ่ะ กูไม่รู้ว่าข้างหลังมีใครชื่อนายมงคลบ้างเปล่า มึงดีๆ
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวมันจะตามมึงกลับบ้านนะมงคลน่ะ
ก็ดีแล้วนี่มันยิ่งง่วงๆอยู่นุ่นน่ะ
เออจะได้มีเพื่อนช่วยขับรถ
ไม่ง่วงหรอก ไปตามหลวงพ่อก่อนไป
ตามมาทำไม
ให้ไปส่งหน้าวัดมั่ง
หลวงพ่อจำวัดไปแล้ว
ไม่กะ เลยมงคลให้ที
มึงไปเรียกมันอ่ะ
ไม่มีหรอกเขาก็พูดไปงั้นแหละ